สวัสดีนะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมาตามหาโถส้วมทองคำกันอีกแล้ว <laughs> แล้วก็แปลงร่างเป็นมนุษย์ชักโครกกันต่อเนาะ
เพราะว่าวันนี้เขามีอัปเดตโถส้วมใหม่ๆเต็มเลยนะ
ใช่แล้วเพราะว่าวันนี้เขามีอัปเดตออกมาใหม่อีกแล้วค่ะน่าจะสักประมาณสิบเอ็ดตัวด้วยกันเนาะตอนนี้เราก็วับมาที่บ่อน้ำค่ะแล้วก็ต้องเข้าประตูนี้นะเดี๋ยวขอเวลาเปิดประตูแป๊บนึง
เพราะว่าพวกเราโตแล้วจะเข้าห้องน้ำที่ไหนก็ได้
โอ้โหไม่ต้องเข้าที่ไหนก็ได้เข้ากับตัวเองนี่แหละเพราะว่าเราจะกลายเป็นมนุษย์ชักโครกแล้ว
เฮ้ยดูสิเจ้าชูชูเช้านอนเฝ้าชักโครกอยู่นะ
เราเก็บ skin นั้นใหม่ได้เรา warp มาที่ปลอดภัยก่อนนะเราจะกลายเป็นมนุษย์ชักโครกเอ่มน่าจะเป็นไซบอร์กปะ
เฮ้ยเจ้าชูชูเช้ามันคงโกรธเราน่าดูเลยขโมยชักโครกมันมาเนี่ย
<laughs> ดูดิตอนนี้เรากลายเป็นมนุษย์ชักโครกไซบอร์กแล้วอะมีปืนอยู่ด้านล่างด้วยนะ
แล้วทำไมมันต้องไว้ข้างล่างเนี่ยน่ากลัวจุง
อ๋อมันเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สามารถยิงได้ละมั้งต่อไปเราจะ warp ไปที่ห้อง Destroy กันต่อนะคะเอาเชตอนนี้มาถึงห้อง Destroy แล้วเราจะต้องไปตามหา skin โถส้วมทองคำข้างบนนะคะขึ้นมาข้างบนก่อนแล้วก็เปิดประตู warp ค่ะเราจะ warp ไปอีกประตูหนึ่งชวบ
ชเวฟ
แล้วก็มองหากันนะ
ไหนอยู่ไหน
อืมอยู่ข้างบน
ข้างบนเหรอโอ้โหมันขึ้นยากอะเนี่ย
ใช่พี่เคนต้องขึ้นไปข้างบนอ่านะไม่ยากหรอกนะเพียงแต่ไม่ค่อยได้มาแถวนี้เท่านั้นเอง
รอด้วย
นั่นไงข้างหน้าเห็นแล้วชักโครกทองคำเหรอ
โอ้โหท้องทองนี่มันราชาโถส้วมนี่นะ
ใช่แล้วเขาคือ The King โถส้วมชักโครก
โอ้โหมีมงกุฎสีทองด้วย โอ้โหน่ากลัว
The King ชักโครก <laughs> ดูดิโผล่มาจากชักโครกทองคำอันนี้ของแพงของแรเนี่ยต่อไปไปที่ห้องเกม Madness ค่ะที่ห้องเกม Madness เนี่ยมันก็จะมี skin ใหม่เหมือนกันนะเราเข้าไปข้างในก่อนเข้าไปข้างในก่อน
ไหนเขาซ่อนไว้ตรงไหนเจ้าเคยไม่เห็นส้วมเปล่า
เปิดประตูเข้าไปก่อน นี่อยู่บนชั้นเนี่ยนะเราจะเสี่ยงชีวิตนิดนึงนะ
โอ้โหนี่มันส้วมอะไรกันเนี่ย
โอเคเราแปลงร่างกันต่อนะคะเป็นโถส้วมคู่เหรอเฮ้ยชักโครกคู่พี่เคน
สยองอ่ะ
ดูดิคนนึงก็มีผมอีกคนนึงก็หัวโล้น
แล้วทำไมเขาต้องเข้าส้วมด้วยกันด้วยล่ะเนี่ย
<laughs> เขามาเป็นแพ็คคู่เปล่า
โอ้โหมีเคราด้วยอ่ะหอเห็นแล้วคันแขนขึ้นมาเลย
เขาจะต้องเป็นคู่หูดูโอกันแน่ๆเลยดูดิ
น่ากลัวอ้อม
หน้าเขาเหมือนคู่แฝดเลยนะ
หัวเหม่งด้วย
<laughs> แล้วก็ teleport ไปที่ห้อง Destroy อีกรอบค่ะเราเปิดประตูที่ห้องอีเกียกันก่อนเนาะ แล้วก็แอบเข้าไปข้างในนี่นี่พี่เคนเข้ามาในห้องอีเกียกันนะอยู่ตรงนี้วันนี้ไม่ต้องระเบิดไดนาไมต์แต่ว่าต้องกระโดดขึ้นไปบนชั้น
เจ้าเวฟ วันนี้มีอะไรขายไหมครับ
วันนี้ไม่มีแต่ว่าวันนี้มีคนให้ตามล่านะ
ดูดิตามเรามากันแล้วเนี่ย
ตามล่าชักโครก <laughs> อยู่ตรงเตียงนี่เองเฮ้ยชักโครกอะไรอ่ะเฮ้ยมันคือชักโครกซุดเหรอมีสายฟ้าด้วยนะ
โอ้โห มาบนก้อนเมฆเลย
อ๋ออยู่บนก้อนเมฆไม่พอนะยังยิงสายฟ้าออกจากลูกตาได้ด้วย
เราจะคลี่ที่ไหนก็ได้โดยเฉพาะบนก้อนเมฆ
แล้วก็ล่วงหล่นลงมาจากท้องฟ้าเลย
โอ้ไม่ สยอง
โอ้ยน่ากลัวมากเลยอ่ะ แค่คิดก็เสียวแล้วอ่ะ <laughs> เออก็มันอยู่บนท้องฟ้าไม่ใช่หรอก้อนเมฆอ่ะ
คิดได้ยังไงต่างหาก
เดี๋ยวเราก็ teleport ไปที่ห้องอื่นกันต่อนะคะ เราจะไปห้องนี้เลย Game Master ค่ะ ไปอีกทีละกัน
ไหนดูซิมีอะไรให้เก็บอีก
มีมียังมีอยู่นะ เพิ่งอัปเดตมาเมื่อคืนเลย นี่นี่ทางนี้ทางนี้
ของใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะจะบอกให้อ้าว
แต่เข้าไม่ได้ต้องกลับร่างเดิมก่อน <laughs> นี่ไงอยู่บนโซฟา อุ๊ย อันนี้เขาชอบอันนี้เป็นชักโครกของน้องเวนสเดย์
อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวกันน้องมาเข้าส้วมอะไรแถวนี้
น้องเวนสเดย์กลายเป็นมนุษย์ชักโครกไปแล้ว ดูดิมีเจ้าติงอยู่ด้วยนะ
โอ้ไม่ เจ้าติงกดส้วมด้วย
เจ้ามือติงกำลังกดชักโครกอยู่นะ
แล้วน้องไปทำอะไรในโถส้วมจะขึ้นมาแต่หัวเนี่ย
น้องเวนสเดย์เอ้ยทำไมน้องเปลี่ยนไปอย่างนี้ <laughs> ทำไมน้องมาอยู่เป็นมนุษย์ชักโครกอย่างนี้อ่ะ
น่ากลัว เดี๋ยวต้องมาครบตระกูลแน่เลย
<laughs> เดี๋ยวต่อไป teleport ไปที่ห้อง Destroy กันนะคะ ห้องนี้มันก็จะมี skin อยู่ตรงนี้เนี่ยตรงเนี้ยชั้นสองชั้นสอง
ไหนไหนทางนี้เหรอ โอ้โหขึ้นได้ด้วยนี่มันส้วมอัตโนมัติ
อยู่ตรงนี้เองเนี่ยเนี่ยอยู่ตรงที่ warp อ่ะ เราจะเก็บ skin ใหม่ได้ค่ะ อุ๊ย อย่าบอกนะว่าเป็นหัวโตอ่ะ
น่ากลัวมากเลยลิ้นห้อยด้วย
ทำไมหัวโตมากๆเลยแต่ว่าชักโครกมันเล็กมากเลยนะ
สยองอ่ะ
แล้วเขาลงไปได้ยังไงอ่ะ
น่าดี
เขาไม่ติดหัวเหรอเวลาเขาโผล่ขึ้นมาโอ้แลบลิ้นด้วยอ่ะดูดิ
เบ้
ท่าทางจะเหม็นตัวเองนะเนี่ย <laughs> ดูท่าเดินดิ สงสัยจะหนักหัวเนี่ย เอ็นไปข้างหน้าเฉย ไปเลยพี่เคน เดี๋ยวเราจะเดินกันไปนะ เราจะเดินไปตรงนี้ เดี๋ยวนิดนึงอาน่าตามมาเถอะนะเดี๋ยวนำไปเอง
ทางไหนทางไหน รอด้วยอย่าพาหลงนะ
ตรงนี้ต้องขึ้นกระไดนิดนึงนะ
เดี๋ยวเข้าส้วมไม่ทันนะ
กระโดดได้ปะติดหัวก็ไม่ผ่านติดหัว
โอ้ยระวังจะฟลัฟฟ้าอยู่ข้างหน้า
อันน่ามันไม่ทันเห็นแล้วหรอกนะตรงนี้ตรงนี้หยิบกล่องก่อนหยิบกล่องกระดาษก่อนนะเราจะต้องหยิบกล่องกระดาษค่ะ แล้วก็ไปวางไว้อีกที่หนึ่งเนาะเออเออเออเผลอไม่ได้เลยมันมาถึงตัวเลย
อ้าวเฮ้ย <laughs> มันมาดักรอเรา
<laughs> นี่ตรงนี้เรามาที่ห้องนี้ก่อนเร็วเข้า ตามมาเร็วตามมาเร็ว
เอากล่องไปถล่มใครอ่ะ
เราก็จะเดินตรงไปนะคะ แล้วก็ไปวางไว้ตรงนี้ค่ะรอให้สวิตช์มันเปิดนะ
แล้วก็วางกล่องไว้ตรงนี้เลยแปะนี่ไงเปิดละเรียบร้อย
นี่ไงเราก็จะได้นี่เลย ชักโครกทองคำโอ้โห อันนี้เขาหน้าตาแบบคุ้นมากเลยนะ ลองแปลงร่างก่อนมาเป็นแพ็คคู่เหมือนกัน
ส้วมคู่อีกแล้ว
เอ้ยพุบพุบโผล่โผล่ขึ้นโถส้วมเลยอ่ะ
สยองอีกแล้ว
เฮ้ยทำไมมันหัวมันพุบพุบโผล่โผล่จากชักโครกได้ด้วย
<laughs> น่ากลัว
ดูดิท่าทางเขายิ้มมีความสุขมากเลยนะ อีกคนนึงก็ผมดกเหมือนกันเลย อีกคนนึงก็หัวโล้นโล้นดูดิ
ฟันขาวจ้วยดูดิ
เฮ้ยดูท่ายืนดิ ดูมันขยับหัวดิ
กระดึงกระดีกระดึงกระดี
เราจะไปที่เลเวลสองกัน ที่ห้องเลเวลสองเนี่ย เราจะเลี้ยวมาทางนี้ แต่ว่าเราจะกระโดดไปข้างๆตึกนะคะ เนี่ยกระโดดไปบนแผ่นไม้ข้างๆตึกเนี่ย แล้วไปอีกฝั่งนึงนะ
โอ้ย
เราก็จะเห็นชักโครกทองคำอยู่ตรงนี้
มันมินเมเหลือเกิน
เป็น skin ใหม่นะ skin อันนี้เหมือนจะเป็นทหารลายพรางนะคะ แต่ว่าจะเป็นสีน้ำเงินเนาะ เฮ้ยดูดิผ้าโพกหัวของเขากับ skin โถส้วมของเขาเป็นสีฟ้า เฮ้ยหรือว่าเขาทาสีใหม่อ่ะ
อย่างเท่เลยเนี่ย คุ้นๆนะเหมือนเขาแปลงสีมานะ
นั่นดิเหมือนเขาทาสีใหม่เป็นลายทหารเลยนะ
ไปต่อไปต่อเอาที่ไหนต่อดี
เนี่ยเหรอเดี๋ยวพาไปน่ะนี่เราเอาถ่านก่อนเพราะเราเป็นคนไม่เอาถ่านใช่ป่ะเราเลยมาเอาถ่านที่นี่
เอาถ่านดิ <laughs> เพราะวันนี้เราจะใช้ถ่านนะ
<laughs> เราต้องใช้ถ่านไปเปิดประตูไปเปิดประตูไบฟอสของเรากันมาเร็ว
ไปเร็วไปเร็วลูกพี่ตามมาแล้ว
ไปเร็วเดี๋ยวเลือดหมดตัวก่อนเพราะว่าพี่เคนหลอดเหลืองแล้ว
ลูกพี่ตามสปีดของโถส้วมไม่ทันหลังหน้า
เขาไม่จับคนอื่นแล้วเราเลี้ยวมาตรงนี้ก่อน
<laughs> นี่อะไรที่เดิมเวลาเดิมเลยนี่ไม่ได้มาตั้งนานแล้วคิดถึงจุง
เราต้องเข้าซอกนี้นะเพราะฉะนั้นต้องกลับร่างเดิมแล้วก็เอาถ่านใส่ตรงประตูตรงนี้
แล้วก็ระเบิดตูม
ไม่ใช่เปิดประตูเฉยๆนี่เข้ามาตรงนี้
ออมประตูจงเปิดเดี๋ยวนี้เปิดแล้ว
เราจะต้องกระโดดไปฝั่งขนู้น
โอ้ยระวังนะทำไมมันแคบขนาดนี้เนี่ย
ค่อยๆกระดึบไปนะ
ไกลจุงเบย
ปึ๊บลงมาก่อนเอ้าเฮ้ยเจอปลานีโม่พอดีเลย
เฮ้ยเจอเหมือนกันโอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่ชักโครกทองคำอยู่ตรงนี้
เฮ้ยมันไปแล้วโอเค
ได้แล้วได้แล้วได้ skin ใหม่มาแล้ว
<laughs> จริงเอามากัดพี่เคนเด้
แล้วก็แปลงร่างชักโครกกันใหม่ค่ะอันนี้ชักโครกใหญ่มากเลยนะแต่ว่าหัวของคนเนี่ยตัวเล็กมากเลยค่ะ
เออควรจะไปสลับกับคนเมื่อกี้ไหม
อ๋อนี่เขาขัดส้วมมั้งปะเนี่ยดูดิโอ้เป็นคราบเขรอะมากเลยอ่ะ
เพลอะมากเลยเดี๋ยวปีใหม่เอาวิกซอลไปให้นะ
ถ้าขอเป็ดแล้วกันนะต้องขอวิกซอเป็ดแล้วโอ้ยขนาดนี้น่าจะขจัดคราบไม่ออกนะเราจะ teleport ไปที่การเทศอ้อมบอลบอลนะคะ
ชเวฟชอบห้องนี้จุงเบยอยากเจอเจ้าบันมันยังเลยอ่ะจะได้เจอไหมอ่ะ
แล้วก็เปิดประตูเข้าไปค่ะตรงเนี้ยเราไม่เปิดประตูต่อเนาะแต่ว่าเราจะกระโดดข้ามไปตรงนู้นนะคะฮะ
ระวังนะ
นี่เราก็กระโดดลงไปอีกทีนึงโอเค
ไหนไม่เห็นมีส้วมเลย
แล้วก็โดดลงไปข้างล่างอีกทีนึง
โอ้โหลึกลับจุงอันนี้เหรอเฮ้ยนั่นไง
ใช่เราก็จะเก็บชักโครกได้ให้เป็นชักโครกห้าหัวเหรอเขาบอกว่าห้าหัวยังดีกว่าหัวเดียวนะ
ใช่อ่ะ <laughs> โอ้โหมีหัวตั้งห้าหัว
ดูดิ ออกมาเป็นช่อเลยอ่ะ
แล้วเขาลงไปยังไงกันได้เนี่ย
ถ้าอาจจะแบ่งๆกันก็ได้โถส้วมไม่แตกแล้วเนี่ย
น่ากลัวจุง
อ๋อถ้าชีวิตจริงชักโครกคงแตกไปแล้วล่ะไว้ดูมันกระโดดดิเฮ้ยมันเอ็นข้างหน้าแสดงว่าหนักหัวมากเลยมีตั้งห้าหัวเนาะ
ส้วมทลายแน่นอน
เป็นคู่แฝดด้วยนะหน้าเหมือนกันเป๊ะเลย <laughs> เดี๋ยวเราก็จะ teleport นะคะไปที่บ่อน้ำเหมือนเดิมค่ะไปที่บ่อน้ำก่อนแล้วก็กลับร่างเดิมก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องนี่เลยค่ะเปิดประตูตรงนี้เพื่อความสะดวกนะกลับร่างเดิมดีที่สุดเลยมันอาจจะเดินลำบากนิดนึงนะตรงนี้ถ้าเป็นมนุษย์ชักโครกอาจจะกระโดดไม่ผ่านก็ได้นะ
ชเว ฟ เฮ้ยเจ้าชูชูเช้าไม่อยู่อ้อมจังหวะนี้แหละ
โดดลงไปข้างล่างก่อนแล้วก็ลงทางลาดมา
<laughs> โอ้โหอย่าบอกนะว่าห้องข้างล่างที่มันมีอยู่เต็มไปหมดน่ะยังไม่ได้มาเก็บเลยอุ้ยเต็มเลย
แล้วเราก็จะเก็บ skin โถส้วมชักโครกนะคะ อันนี้จะเป็น skin คล้ายๆกับแวมไพร์หรือเปล่าอ่ะ แต่ว่าไม่มีหน้านะ ดูดิไม่มีหน้าเหมือนกับเป็นหุ่นโชว์อ่ะ
น่ากลัว
แต่ว่าชุดโถส้วมเนี่ยมันเหมือนชุดของแวมไพร์เลยเนาะ
หรือเขาเป็น Slender Man กันแน่นะ
เฮ้ยเขาว่าไม่น่าใช่ Slender Man นะ มันสีแดงๆมันเหมือนแวมไพร์มากกว่านะก็โอเคค่ะวันนี้เราก็ตามหา skin ลับมนุษย์ชักโครกไว้แค่นี้ก่อนเนาะ ถ้าชอบหา skin แปลกๆแบบนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กระดิ่งให้กันกุ้งกิ้งนะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปก่อนละ bye จ้า
บ๊ายบาย